สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะ UTriedGamer จ้า ยู ที จี ดีจ้า วันนี้มา ZOO สอง Animal Park นะครับ โอ้ไม่ได้ stream เลย มีใครคิดถึงกันบ้างไหมเนี่ยนะครับ ก็ยังอยู่นะ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ ช่วงนี้ เดี๋ยวจะหาเวลาว่างๆมา stream แล้วกันเนาะครับ วันนี้มานะครับ ดูแลสวนสัตว์กันก่อนสักนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามีภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ จะได้เตรียมรับนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ที่เข้ามาดูอุ้ยครับ เขายังไม่มีหมูเด้งขายอยากได้หมูเด้งเลยนะ <laughs> ครับ ตรงนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยนะครับ ยังอยู่กันดีหรือเปล่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ต้องบอกว่า นะพอ ไม่ได้ stream อาร์ โอ วี นี้ คนหายหมดนะครับ <laughs> แต่ก็ยังคิดถึงนะยังคิดถึง ทุกท่านเสมอนะครับ ยังไม่ได้โหลด อาร์ โอ วี พอ พอ อาร์ โอ วี เขา เล่นในคอมไม่ได้นี่เลยผมก็มีปัญหานะครับ พยายามหาหาเกม อื่นๆมาทดแทนนะแต่ก็นะครับ ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำ นะครับทำได้ดีกับสิ่งที่เราชอบนะครับ ก็เลย ยังไม่มีอะไรชอบเลยครับช่วงนี้ ตัวภารกิจเอ่อลูกหมูนะผมทำผ่านไปแล้วนะ นะครับก็ผสมเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเออเดี๋ยวกดให้ดูลูกหมู นี่นี่นี่ นี่นะครับ ก็ผสมติด ได้น้องมาสองตัวนะ สำหรับน้องลูกหมูนะครับ ตอนนี้แบบต้องบอกว่าลูกเด็กเล็กแดง นะครับกับ น้องๆในสวนสัตว์เราดี เยอะแยะมากมายนะครับ อย่างนะแล้วก็ ช่วงนี้ก็รอเลเวลนะครับตามกำลังอัพเลเวลแล้วก็รอที่จะขยายพื้นที่ทางด้านหลังนะครับ แพนด้าก็ดูหงอยๆนะ ช่วงนี้ ไม่มีใครมาดูไงไปดูหมูเด้งกันหมดนะครับ ตัวของ ที่ฟักหมี่นี้น่าจะแพงนะ เดี๋ยวต้องนะครับเก็บตังค์สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยผสมนะครับค่อยลองผสมถ้าเราอยากได้ครับอยากได้ลูกหมีเอาไว้ เป็นคอลเลกชันของเรานะครับ ก็หลังจากที่เปิดโซนทางด้านหลังนะครับเนี่ยมาซื้อพื้นที่ทางด้านหลังเราก็ย้ายกรงหมี นะครับแล้วก็กรงม้านะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังเออฝั่งตรงนี้ใช้เพชรนะ แล้วด้านหลังนี้ก็ยังโล่งๆอยู่นะครับมาวางต้นซากุระไว้นะครับ เป็นทางเดินเชื่อมทางเดินไว้นะครับเพราะ พื้นที่ตรงนี้เขาไม่ยอมขายให้เรานะเจ้าของที่แบบค่อนข้างเคี่ยวนะครับ ขายเป็นเพชรนะครับ มีตังค์ซื้อไม่ได้นะต้องมีเพชรนะครับนี่เลยนะ ที่เขาบอกว่ามีตังค์ก็ซื้อไม่ได้นะครับไม่ใช่ต้องโง่นะต้องมีเพชรนะครับ เราก็ไม่ได้เติมด้วยสินะครับ ได้ลูกเต่ามาแล้วนะนะครับผมผสมได้ลูกเต่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่อันนี้ แต่ยังไม่มีพื้นที่นะครับยังไม่มีพื้นที่ในการ วางลูกเต่านะ อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับสำหรับลูกเต่านะครับ น่าจะแบบน่าน่ารักน่าจะแบบเป็นตัวเต่าตัวน้อยๆนะ ที่วันนี้ จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผม นะครับ อยากอยากมารับเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตังค์วันนี้จะพอซื้อหรือเปล่านะครับ อยากรับ นะครับสัตว์ตัวใหม่เออเดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็นตัวของ Forest เออ Forest หรือ Mountain อ่าอยู่ของนี่นะครับเป็นของ Mountain นะครับนี่เอ้ยเป็นของ Plant ขออภัยมันจะมีอันแรกเป็น Grassland Grassland ตัวของกรงไม้นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Plant น่ะจะเป็นของกรงเนี่ยกรงกรงเดียวกับตัวของน้องจิงโจ้นี่นะน้องจิงโจ้นะครับ ก็จะมีตัวนี้นางอาย เขาเรียกนางอายไหม นะครับ เขาเรียกอะไร เนี่ยตัวเนี้ย สองหมื่นห้าเรามีตังพอด้วยนะ นะครับเดี๋ยวเคลียร์ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรับนะครับตัวของกรงนะครับผมทำรอไว้แล้วนะครับ น้องไลออนคิงเราครับเหงาว้าไม่เล่นลูกบอลแล้วหรออันนี้เอาตัวของโขดหินนะครับมาวางไว้นะครับ น้องก็ชอบนะชื่นชอบนะครับชื่นชอบในโขดหินของเรานะครับ เขาเรียกตัวอะไร ตัวที่เกล็ดแข็งๆแล้วก็เวลาโดนตัวแล้วเขาจะม้วนๆนะนางอายหรือเปล่าผมเรียกผิดหรือเปล่าเนี่ยนางอายนางอายเหมือนนางอายเหมือนชะนีหรือเปล่า <laughs> เออเดี๋ยวเรา ลืมชื่อไปเหมือนกันนะลืมชื่อเรียก นะครับ ถังขยะไม่พอนะครับแล้วผมก็ไม่ได้เอาถังขยะมาวางนะครับมาวางไว้ฝั่งนี้ด้วยนะครับเพราะฝั่งนี้ ตัวของพื้นที่นะครับตัวของพื้นที่ตรงฝั่งนี้ต้องรอเลเวลอย่างตรงนี้นะครับก็ต้องเป็นเลเวลยี่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้ เลเวลยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเลเวลยี่สิบหก ถ้ายี่สิบหกนะครับเราก็จะได้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ยี่สิบเจ็ดเราก็จะได้ตรงนี้นะครับเพิ่มเติมนะครับ ครับนี่ อันนี้ใช้เพชรแปดสิบนะครับอันนี้น่าจะแหว่งเป็นพื้นที่แหว่งนะครับตรงนี้เราได้พื้นที่ตรงนี้มาแล้วนะตรงเนี้ยแต่ยังไม่ได้ขยายนะครับ ยังไม่ได้ขยายอาหารอะไรมาวางเพิ่มนะครับฝั่งนี้ เป็นฝั่งโล่งๆเลย ก็ต่อเนื่องจากนะครับที่อัด อี พี ที่แล้วเลยนะครับ ฝั่งนี้เรียบร้อยหมดแล้วเอ้ยดูดิเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้เองคนก็ทิ้งอีกแล้ว นิสัยไม่ดี อันนี้อันนี้ถ้าเราเก็บเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เราก็จะสามารถนะครับ รับน้องได้นี่นี่นี่ผมทำอันนี้ไปละเนี่ยเห็นไหม เอามาวางไว้ตรงโซนนี้นะครับที่เรามาวางไว้โซนนี้ได้นะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเพราะค่อนข้างโล่งเลยนะครับฝั่งนี้โล่งเลย แล้วก็มีวางจระเข้นะเป็นจระเข้ปูนนะไม่ใช่ของจริงนะ นี่มาวางไว้ฝั่งนี้นะครับอยู่ข้างอยู่ใกล้ๆกับกองไฟเป็น จระเข้นะครับจระเข้ปิ้งนะครับนี่ฝั่งนี้ จระเข้ปิ้งนะครับวางไว้ข้างกองไฟนะกองไฟก็ ลุกโชนตลอดเวลานะเป็น จระเข้มานั่งนะครับฝั่งนี้ก็เป็นพื้นที่ของเรานะตัวนี้ก็โล่ง นะครับเพราะตอนแรกเรายังไม่ได้พื้นที่ตรงส่วนนี้มานะครับ พอได้มาเนี่ยตอนแรกเรามีแค่ช่วงช่วงทางเดินฝั่งนี้นะ พอได้มาตอนนี้ก็ตรงนี้อาจจะต้องขยายกรงนะครับให้มันเต็มนะครับหรือว่าทำเป็นกรงใหญ่ๆแต่เขาจะมีโซนสวนน้ำอยู่ นะครับตอนนี้ยังยังไปไม่ถึงเลเวลนั้นนะครับ เลเวลของ สวนน้ำนะครับ ก็ต้องน่าจะเป็นแบบเลเวลสูงกว่านี้นะ ก็จะมีโอกาสนะครับเปิดอควาเรียมนะครับ นกอินทรีของเรานะครับ โซนเครื่องเล่นโซนเครื่องเล่นเราก็ยังไม่มีนะนะครับ มีน้อง มีน้องเลี้ยงผาเรานะครับ เป็นน่าจะเป็นกรงที่สวยที่สุดนะตอนนี้ของเราแล้วนะอยู่โซนด้านหลังเลยนะครับผมเอามาวางไว้ ด้านหลัง ก็เพิ่งเพิ่งรับกันมานะครับไม่นานนี้ อ่ะเคลียร์เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นตัวของ บ้าน manager นะครับ บ้านผู้จัดการ จะมาแวะสปินเก็บของสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรับนะครับ น้องนะครับสัตว์ใหม่ประจำสวนสัตว์เราดีกว่า นะครับ เขาเรียกตัวอะไรตัวนิ่มเหรอ นิ่มใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่นางอายล่ะเขาน่าจะเรียกตัวนิ่มนะครับใช่ใช่ใช่ตัวนิ่มผมนึกชื่อออกแล้ว เขาเรียกตัวนิ่ม อ่ะ คือตัวของจิ๊กซอว์เนี่ยนะครับเอออย่างถ้าเป็นสัตว์เนี่ย คือถ้าเราเก็บชิ้นส่วนครบเนี่ยเราก็จะสามารถนะครับมีเนี่ยเห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นตัวบีเวอร์นะใช่ไหม เหมือนหนูแล้วมีหางยาวๆแล้วมีลูกกวางมีนกฮูกนะครับเห็นไหมอันนี้อันนี้ผมได้ผมได้ตัวของกวางมูเนี่ยนะครับจากการเก็บจิ๊ก จิ๊กซอว์หรือขายเอ้ยหรือว่าซื้อนะครับมีงูด้วยนะงูเหลือมอนาคอนด้านะครับโอ้โห นี่ ก็มีตัวไหนใกล้ครบบ้างมีตัวนี้ใกล้ครบนะครับ แล้วก็ มีมาแคะ นี่มาแคะ น่ารักเลยนะมีนะครับ แมวป่านะครับ อันนี้คือส่วนของนะครับจิ๊กซอว์ที่เราจะสามารถนะครับเก็บสะสมได้มีของบางอย่างของตกแต่งนี้ก็เก็บจิ๊กซอว์ได้เหมือนกันนะเนี่ยอันไหนที่ครบแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปวางได้เลยนะครับเห็นไหม อันนี้คือการเก็บจิ๊กซอว์นะครับเบื้องต้นนะครับก็ไม่ต้องใช้เพชรไม่ต้องใช้เพราะบางอย่างต้องใช้เพชรซื้อนะครับ นะ มีตัวแรกแต่แต่ไม่ยังยังไม่มีน้องหมูเด้งนะครับยังไม่มีน้องหมูเด้งมานะครับ ก็มีตัวนี้เอ้ย เฮ้ยน่าสนใจ ลูกเลยลูกกวางเหรอ น่ารักจ้ะ มีลูกกวางนะ มีที่ผมเห็นนะมีลูกกวางนะมีนะมาแคะใกล้ครบแล้วเหลืออีกสองเหลืออีกสองชิ้นแล้วถ้าเราเก็บชิ้นส่วนมาแคะได้นะครับเราก็จะได้มาแคะมานะครับ ลูกกวาง โอ้น่ารัก ดูดิที่เดิมเลย เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยเอามาทิ้งอยู่แล้วนะครับ เคลียร์ไปแมปแมปนะ เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยเราวางได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่วางอ่ะเดี๋ยวเราไปรับน้องกันดีกว่านะครับอันนี้กรงนี้นะครับ ก็จะมีนะครับตัวของ ตัวนิ่มใช่ไหมเขาเรียกตัวนิ่มนะครับตอนนี้ ก็น่าจะเป็นนะครับน้อง สัตว์ใหม่ประจำนะครับ สวนสัตว์เรานะ ตัวสีน้ำตาลโอ้ยน่ารักเชียวไหนดูดิ เขามามาไปใหม่เขายังเป็นเด็กอยู่นะครับก็ต้องเอามาเลี้ยงไว้สักพักหนึ่งนะครับก่อนที่เขาจะมีคู่แล้วจะผสมพันธุ์ได้นะ ก็ สองหมื่นห้าพัน ถ้าเราซื้อสองตัวแล้วเราก็มีโอกาสที่จะผสมให้ติดลูกได้นะครับ อ่า ก็ได้ขึ้นมา สองพัน นะเมื่อกี้ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับเราก็ได้มาอีก หนึ่งพัน ดาวนะครับ เก็บ เฮ้ยเขากินเนื้อเหรอกินเป็นน่องไก่นะเป็นน่องไก่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย เห็นเขาลงมาเป็นเนื้อเลยนะครับเนี่ย ขายาวๆ แต่หางใช่ไหมตัวเขาเรียกตัวนิ่มใช่ไหมครับ ตัวนิ่มเนาะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อน เนี่ยทางด้านหน้าประตูผมก็วางเป็นเครื่องตกแต่งแต่ก็ยัง เรายังมีของตกแต่งอ่ะอีกเยอะนะเนี่ยอย่างเอ่อตัวของน้ำตกนี้นะครับน้ำตกก็ยังอยู่นะครับ เออ เราก็มีเกี่ยวกับพนักงานนะแต่ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ใช้พนักงานให้แบบมาเดินทำความสะอาดเท่าไหร่นะครับเพราะชักช้านะครับไม่ไม่ทันใจนะครับ ตอนนี้มีที่มีอยู่ก็คือมีลูกเต่านะครับผสมติดมาแล้วเนี่ยอันนี้นะลูกเต่านะครับ มีแพนด้านะ ก็ถ้าเรามีกรงเหลือเราก็เอาไปวางได้นะครับมีลูกหมูนะครับมีน้ำตกอันนี้นะ ของน้ำตกของฟอเรสต์เหรอเออฟอเรสต์น้ำตกฟอเรสต์ อะไรที่เราอ๋อเป็นอันนี้นะครับอันเดียวกันนะครับคืออันนี้ได้มาฟรีนะครับได้มาฟรีจากการเก็บจิ๊กซอว์เนี่ยแหละนะครับแล้วเขาก็จะเข้ามาให้ในตัวของการ์ดนะครับเราก็เอาไปเอาไปวางได้นะครับ ที่เราวางไปก่อนแล้วเราค่อยนี่ได้นะเออวางน้ำตกที่ไหนดี เพราะอันนี้วางของนะครับมีโคลาไว้นะครับอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยววางของนี่ไหมของลิงดีกว่านะครับ โอ้ดีใจนะนี่ อันนี้คือน้ำตกนะครับ ตอนนี้เราเหลือนะครับเหรียญทองอยู่ สองหมื่นสองพัน นะครับ เราก็ได้นี่มาแล้ว เป็นน้องใหม่นะครับน้องตัวนิ่มนะตัวนิ่มนะน่ารัก ภารกิจเพิ่มเติมนะครับเอ่อตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างมีอันนี้ เออเท่าไหร่เอ่ย ขอนไม้นะ ใช้เป็นเพชรนะครับสิบสองตอนนี้ผมมีเพชรอยู่สิบนะครับจากการเลื่อนเลเวลนะครับ ก็มีตัวของนะครับ นกแก้วมาคอนะครับหกสิบนะครับมีของน้องมะลาย น้องมะลายเออ มะลายนี่อยู่อันไหนเออสามสิบเพชรนะครับอันนี้มะลายอยู่อยู่ของแพนนะครับ เพราะตอนนี้ ก็จะมีนี่นี่นี่ฝั่งนี้อุ้ย น่ารักน่ารักแต่ใช้เป็นเหรียญทั้งนั้นเลยนะ ลิงบาบูนนะครับ ม้าแอฟริกันเหรอ นะครับ อัลปาก้า <laughs> น่ารักค่ะอัลปาก้าน่ารักสี่หมื่น เดี๋ยวเลย หมาป่านะครับเออตัวของโซน โซนหน้าใช้เป็นเพชรนะครับ ของ jungle jungle ก็น่าจะมีเสือดำนะครับเป็น panther นะครับ สามหมื่นห้า โซน jungle นะ นะครับ แล้วก็ จะมีเป็นโซนหิมะและอันนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นกระต่ายหิมะนะครับ แล้วก็ ถ้าข้ามมาก็จะเป็นตัวของจิ้งจอกหิมะนะครับจิ้งจอกอาร์กติกนะครับมี เพนกวินแปดสิบห้านะแปดสิบห้าเพชรนะครับแล้วก็ เป็น <coughs> หมาป่าอาร์กติกนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ตัวกวางฮิมาลายันนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็จะมีนี่เป็นโซนอควาเรียมเลยนะ ก็จะมีเป็นตัวแรกก็จะเป็นตัวของเป็ดแมนดารินนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับนอกนั้นก็จะเป็นปลาและ นะครับปลาโลมานะครับเนี่ย dolphin นะครับ มีตัวของตัววารันนะครับ แล้วก็อันนี้นกนกกระยางนะ ออสเตรเลียนนะครับ ถ้ามี โอ้ปลากระเบนนะ มันตะเลนะครับ อันนี้พยูน Elephant Seal นะครับอันนี้เป็นปลาพยูนนะครับ เต่านะ โอ้ห้าแสน แพง เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องสะสมค่อยๆแบบสะสมสะสมไปก่อนนะครับเพราะตัวของ นะครับ ขึ้นอยู่กับ เลเวลแล้วก็จิ๊กซอว์ด้วยครับ เออ เมื่อกี้ไปกดโดนอะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้คน ครับที่หมุนเวียนอยู่ใน สวนสัตว์ของเรานะครับ สามสิบหก คน ก็ยังเข้าๆออกๆนะ แล้วก็ตัวของสวนสัตว์สามารถอัปเกรดได้นะ อัปเกรดเลยไหม เราก็จะได้ตังค์เพิ่มมากขึ้นนะครับ จาก สามพัน ก็เป็น สามพันห้าร้อย นะ ครับ ค่าประตูนะครับ เราอัปเกรดหมื่น หมื่นห้านะครับ แล้วก็ กินนะครับ ระยะยาว เอาไปอัปเกรดนะครับ ใช้ในการอัปเกรดไปก่อนนะนะครับ เพราะตอนนี้เราจะได้ค่า ค่าบัตรผ่านประตูครับ ค่าตั๋วครั้งละ สามพัน นะครับ สามพัน เหรียญนะครับ อ่า พอเราอัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ตัวของประตูเนี่ยเขาก็จะมีนะครับ ของตกแต่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ เห็นไหม มีต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็ อัปเกรดครั้งต่อไปนะครับ ใช้เป็นเพชรแล้วนะครับ ใช้เป็นเพชรแล้ว ตอนนี้เราก็จะได้เหรียญจากตรงนี้นะครับ ค่าตั๋วก็จะแพงมากขึ้นจากการอัปเกรดนะครับ ตัวประตูทางเข้านะครับ แต่ด้านด้านในก็ยังนะครับ เป็นโซนที่ ต้องเดินค่อนข้างไกลนะ แล้วก็ยังมีโซนแหว่งๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังโล่งอยู่นะ ยังโล่งทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องคือต้องหาก่อนว่าอยากได้นะครับ น้องตัวไหนนะครับ อยากได้สัตว์ตัวไหนเข้ามาเพิ่มในสวนสัตว์ของเรานะครับ ผมก็จะค่อยๆนะครับทำ ตอนนี้เนี่ย นะครับ ตัวของสวาน่าเนี่ย ตอนนี้มีแค่น้องนะครับ ไลออนคิงนะ นะครับ เออสวาน่า นะครับ ใช้ แปดพัน นะครับ เห็นไหม แปดพัน แล้วก็ตัวของ อันนี้คือแค่กรงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สัตว์ในโซนสวาน่า นะครับ ก็จะเป็นเพชร นะครับ มีตัวนี้ นี่ด้านล่าง อันนี้น่าจะเป็นกูปรีนะ ควายป่านะครับ มีควายป่า เออ เฮ้ย เขามันแปลกๆ <laughs> เออ น่ารัก อันนี้ อันนี้เขาแปลกๆกัน หน้าตาคล้ายๆกันนะ อันนี้เขาข้างๆนะครับ อันนี้เขามันมาข้างหน้ายังไงก็ไม่รู้ นะครับ แล้วก็จะมีนกนะครับ หน้าตาอันนี้น่าจะเป็นนกแร้งนะ ไวท์เฮดนะครับ อันนี้น่าเป็นนกแร้งหกหมื่นอันนี้ก็คือน่า น่าจะสามารถเก็บต่อจาก น้องไลออนคิงได้ก็น่าจะเป็น อีแรงแหละ ถ้าเรายังไม่มีเพชรนะ อันนี้เราได้เพชรมานะครับ เออ เราได้ น้องมาจากการ์ด ใช่ไหม จากการ์ดหรือจากเพชรจำไม่ได้แล้วนะครับ โซนนี้อาจจะต้องนะครับ อาจจะต้องมาทำ เป็นโซนพักผ่อนหรือว่าอาจจะนะครับ หาพวกเครื่องลงเครื่องเล่นอะไรมาวางไว้นะครับ สำหรับโซนที่ว่างๆอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆสำหรับนะครับสวนสัตว์ของเรานะครับ ตอนนี้น่าจะจบภารกิจกับการรับน้องใหม่นะนะครับใน Zoo สอง Animal Park ครับได้น้อง เขาเรียกน้องตัวนิ่มใช่ไหม ถ้าผมเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับตัวนิ่มใช่ไหม ตัวที่มีเกล็ดนะครับ หน้าแหลมเปียวเลย แล้วเจอกันใหม่สำหรับ อี พี หน้านะครับ Zoo สอง Animal Park วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ ได้มาแล้ว
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the end.